รหัสต่อไปค่ะ ปิดท้ายรายการรหัส เจ็ดแปดเจ็ดสี่ นะคะ เจ็ดแปดเจ็ดสี่ คุณพี่หนังวัวพิมพ์ลายช้างค่ะ หนังวัวพิมพ์ลายช้างตัวนี้ช้อปปิ้งจัมโบ้ คุณพี่ ของเยอะ นะ ใครมีของเยอะอยากได้กระเป๋าสะพายใบใหญ่ๆ แล้วก็เป็นห่วงเรื่องน้ำหนักเอาใบนี้เลย หนังวัวพิมพ์ลายช้างนะคะ น้ำหนักเบาที่สุดในสามโลก ฐานกระเป๋า สิบสอง นิ้วค่ะ ความสูงอยู่ที่ สิบ นิ้ว ความหนาค่ะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่ง ฐาน สิบสอง สูง สิบ หนา ห้าจุดห้า ค่ะ สายสะพายจะเป็นงานสายแบนเนาะ แล้วก็ปรับเลื่อนสั้นยาววงแขนได้ วงแขนตรงนี้ปรับสั้นยาวได้ด้วยหัวเข็มขัด ซิปตรงหนึ่งเส้นค่ะคุณพี่ สองข้างซ้ายขวาตรงนี้จะเป็นช่องล้วงได้เนาะ เวลาที่คุณพี่ใช้งานแล้วหนังมันเริ่มคลายตัวนะคะ เริ่มยืดหยุ่นช่องด้านข้างตรงนี้คุณพี่จะล้วงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ ตามด้วยช่องซิปล้วงหลังอีกหนึ่งเส้นค่ะคุณพี่ ช่องซิปนี้จะเป็นช่องล้วงลึกลงไปนะคะ แนวตั้ง แนวตั้งแบบนี้เลยตามความกว้างปึ๊บลงไปความลึกอยู่ที่สักประมาณห้านิ้วนะคะ เหมาะกับคีย์การ์ดบัตรจอดรถบัตรรถไฟฟ้า หนึ่งซิปยาวค่ะ เจ็ดแปดเจ็ดสี่ คุณพี่ตอนนี้สต็อก สาม สีพร้อมส่ง สายสะพาย crossbody หนึ่งเส้นค่ะ ผ้าซับในเป็นงานผ้ากำมะหยี่เนาะ สีน้ำตาลทองค่ะ สอง pocket หนึ่งซิปพนังกลาง และ หนึ่งซิปล้วงด้านหลังค่ะ สำหรับรุ่นนี้คุณพี่ใบใหญ่จุใจ ราคาดีด้วย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สองห้าเก้าศูนย์ รหัส เจ็ดแปดเจ็ดสี่ ค่ะคุณพี่ เจ็ดแปดเจ็ดสี่ ตามด้วยสีที่ต้องการได้เลย สายสะพายเป็นงานสายหนังนะคะ หนังคู่ตัวกันกับกระเป๋าเลย เป็นหนังวัวแท้ ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนนะคะ เจ็ดแปดเจ็ดสี่ ตามด้วยตาลค่ะ คุณพี่อีกสองสีค่ะ เจ็ดแปดเจ็ดสี่ ตามด้วยแทนค่ะ แล้วก็ เจ็ดแปดเจ็ดสี่ ค่ะ ตามด้วยดำค่ะ